ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และแฟนเพจและเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube พินโยเจริญยนต์นะครับ อ่าวันนี้เราจะพาชมสินค้าในอู่นะคุณลูกค้า พาเบิ่งสินค้าทั้งหมดนะครับกำลังเก็บออกมากับถามว่าหมดกับวันหมดมาไหนดอกแต่ให้ได้เรียบเรียงทีละคันนะครับเนาะ อ่ามาชมเลยคันแรกเป็น ฮิโนเมกา ซี เจ นะครับ ซี เจ เมกา ซี เจ ทำลายสวยเลยครับเรียบไล่มาอย่างสวยเลยแต่งรออย่างรอเลยครับ ซี เจ นะครับถ้าสนใจรายละเอียด add ไลน์มาเด้อครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่งเดี๋ยวเขาจะหาเอาส่งรายละเอียดแต่ละขั้นในเบิง เริ่มแรกเป็น ซี เจ นะครับ คันที่สองเป็น เก้า เจ นะครับ เก้า เจ ฮิโนเมกา เก้า เจ ปีห้าสองนะครับ เก้า เจ เป็นเมกา เก้า เจ ตัวแรกนะครับ เก้า เจ แต่งรอเลยถือว่าแต่งรอจัดรอเต็มที่ ครับอ่ามาชมคันที่สาม คันที่สามเป็น เอ็น คิว อาร์ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ พร้อมส่งพร้อมขายพร้อมทำงานพร้อมวิ่งแลนนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนราคาท่านใดสนใจยังไง add ไลน์มานะครับที่ส่งรายละเอียดให้ท่านใดชอบรถตัวใด เอ็น คิว อาร์ ตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกครับคันนี้คันที่สี่จะเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ตำนานความแรงนะครับเจ้า เจ้าแห่งไร่มันไร่อ้อยนะครับร้อยสิบห้าราคา ย่อมย่อมเย้านะครับลดราคาย่อมเย้านะครับอ่าถัดมาส่วนอยากได้รายละเอียด add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่ง add ไลน์มาเลย นะครับท่านที่สี่ท่านที่ห้านี่เป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจดทะเบียนปีสี่แปดนะครับ จดทะเบียนปีสี่แปดสองคันนะห้าเมตรยาวความยาวอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับ สวย พร้อมคอกนะครับรถจะมีพร้อมคอกทั้งทั้งทุกคันนะครับ อ่า ครับผมอ่ามามาคันที่หกนะครับ คันที่หกจะเป็นฮิโนเมกาหกเมตรห้าสิบนะครับ รถล่องนะครับสายล่องทั้งหลายนะครับ เอ็น คิว อาร์ เป็นฮิโนเมกา ซีรีส์ห้าร้อย ร้อยเจ็ดห้า ยาวห้าเมตรยาวหกเมตรห้าสิบนะครับยาวความยาวอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ รถพร้อมใส่งานนะครับรถสวยมาพร้อมใส่งาน อ่ามันจะมีร้อยสามสิบอีกคันหนึ่งนะครับคันที่เจ็ดนะร้อยสามสิบปีห้าศูนย์นะครับยาวห้าเมตรนะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเริ่มรีวิวอีกอีกรอบหนึ่งว่ารายละเอียดของรถ แต่ละคันนะครับจะเริ่มรีวิวไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านไหนสนใจอยากเอาไปใส่งาน add ไลน์มาเลยครับนะเราจะเอารายละเอียดให้เบิ่งหมดทุกอย่างเลยนะครับจังใดดาวจังใดแล้วก็ดาวแต่ไหนส่วนมารถจะเริ่มต้นดาวตั้งห้าหมื่นบาทนะครับ เริ่มต้นดาวที่ห้าหมื่นบาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เอา คุยกันมาเลยทัก แชทไลน์ไปเลยครับเดี๋ยวยังไงเอารายละเอียดให้เบิ่งหมดทุกอย่างครับส่วนท่านใดที่จองไว้พอดีเฮาก็ที่นำเสนอไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่าทั้งเบิดมีรถในอู่ก็หลายคันอยู่ที่กำลังจะออกมาสู่ท้องตลาดนะครับจะดีแน่ๆเฮาก็ให้เบิ่งว่ารถเนี่ยพร้อมใช้งานจังซี่ละสภาพจังซี่ละนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจังใดก็ อยากได้ก็จังทักมานะครับนะจังไงก็ต้องขอยุติรีวิวไปก่อนนะครับครับผม ไทย